เอิงเอ้ยเตือนเรามีอีเวนต์ ตื
เดี๋ย่ว
น เรามีอีเวนต์กี่โมงแล้ว
ตีสี่ ลุกไปอาบน้ำค่ะเตรียมตัวไปเจอกันที่เดี๋ยวเราค่อยบอกดีกว่าว่า
เขาเห็นปกคลิปเขาก็รู้แล้วปะ
เราง่วงมาก เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเราก็เตรียมตัวเสร็จแล้วแล้วก็กำลังที่จะเดินทางไป
เขาค้อ
เขาค้อกันค่ะทุกคน
โอเค
แล้วเราไปเจอกันระหว่างทางเลยครับว่ามีอะไรบ้าง
จะระหว่างทางอีก
แต่ตอนนี้นะครับเราก็กำลังแวะปั๊มนะครับตอนนี้ก็ ไม่อะไรมากมาย
ซื้อเสื้อกันหนาวเพิ่ม มันเริ่มหนาวแล้วอะ
ต้องมาด้านนี้เมื่อกี้ทำแสงผิด
มันเริ่มหนาวแล้ว
<laughs> ตอนนี้มีอุปสรรคปัญหาเรื่องอย่าง ฟ้าแลบไม่ไหว
ถ้าไหว้พระเสร็จแล้วแล้วฝนตกไปหาโรงแรมนอนเออไม่ต้องนอน
ไม่นอนข้างทางกูก็นอนได้ ไปแบบงบประหยัดที่สุดรอบนี้ วิอ้วนละ แล้วเราไปกันต่อค่ะ หนาวมาก
นี่ถ่ายดูไม่อยู่ เราอยู่กันที่กระต๊อบ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ออกสิ เนี่ยคือจุดชมทิวทัศน์อยู่ตรงเนี้ย
ดูสภาพ
เปียก
เปียก
ป่ะ
<laughs> ไปไหน
ชุ่ม อบผ้า
ซัก <laughs> ไปอบผ้าเพราะเจอฝนตรงนี้ฝนไม่ตกเลยฟ้าสว่างมาก
แต่อีตรงที่เข็ดเราไว้นะคะทุกคนก็คือฝนฟ้าแรงมากน้องเอ๋ยแบบ
อะไรเงี้ย
ตกต้องบอกให้ไต้หวันแวะซื้อของ สัมภาระอีก
โอเค โอเค ไม่หนาวเนาะ
ไม่หนาว
สภาพ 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 ฝนตกอาร์ต สวัสดี
แล้วก็เป็นผู้
เดี๋ยว หลัง
ประสบภัย แล้วเราก็ได้
หลัง หลังจากที่
เปิดโต
เรา หลังจากที่ฝนตก
นั่น
เอ้า หลุดเหรอ
แต่ไม่เห็นแดดแล้ว คือ
เออ คนละห้าสิบอะเนาะเอาอะไรมากอะ
ไป
ตริง
ถอดมือถอดผ้า
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ผาซ่อนแก้วแล้วค่ะตอนนี้
ว่าผาซ่อนแก้วแล้วทุกคนดู โอ้ย บรรยากาศข้างหลังก็คือสวยนะ
ถอดถุงเท้า
ทำไมอ่ะ
มันเจ็บ
ฉันไม่เจ็บเพราะมันเป็นแบบ อันนี้ดีมาก ได้วิวดีเลย วิวดีไหม
โบกมือเรียกพนักงานเร็ว
โอ้ย เห็นขนจักรแล
เว้ย
ทำไมอ่ะ
อายคนละกันแล้ว ก็อยู่ที่ผาซ่อนแก้วนะครับตอนนี้อาจจะมาเล่าประวัติคร่าวๆกันดีกว่า
ว้าวอีกแล้ว
<laughs> ว่าทำไมถึงเป็นผาซ่อนแก้ว
ทำไม เออ ทำไมต้องซ่อนแก้วอ่ะ
เพราะว่า มีคนมาซ่อนแก้วไว้
ใช่เหรอ
อืม
ไม่จริง ไม่เชื่อ ว้าว สวยมาก นี่เหรอแก้ว ใช่ไหม
ไม่ใช่อยากจะพาไปชมข้างในอีก
อันนี้มันเป็นแบบวัด ที่เป็นของ
มา
ฮินดู ศาสนาพราหมณ์ฮินดูด้วยเหรอ
ใครบอก
ผสมผสานกันนะ
ใช่ปะ
เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้ใครบอก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพระพุทธรูป ที่วัด
ผาซ่อนแก้วค่ะ
ล่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่องค์ใหญ่มาก เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นี่บรรยากาศนะ ตรงนี้มันเป็นลานหน้า หน้า หน้านี้ใช่ไหม ว้าว องค์ใหญ่มากนะ ที่นี่ที่ไหน
อันนี้ก็เป็น ก็เป็น ผาซ่อนแก้วของจริง เราก็ไม่รู้ไม่ได้ศึกษามา
สวยมาก สวยมากตรงเนี้ย โอ้โห เหยียบน้ำอีกแล้ว
เจ็บเหมือนกัน
แต่ของฉันเป็น
มุมนี้ก็สวยเนี่ย
โอ้ อันนี้เขากำลัง จะต่อเติมของ อ๋อ ที่เขาบอกว่า แก้วเยอะใช่ไหม
อืม
เอ้า ว้าวมาก เข้ามาแล้ว
อันนี้นะครับเป็นพระแก้วมรกตนะครับ
เป็นไง ทางผ่านทางเก่าคืออะไรวะ
ทางกลับภูผิด ร้านนี้นะคะก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฝา
ไม่ใช่ฝาอีกอย่างนะเครื่องอะไรนะ
เครื่องสวรรคโลก โอ้ สวยมากข้างบนอะ อะไรอ่ะ
ออกร้านนี้
เอาอะไรน่ะ
เขาทำแบบนี้ไง
ว้าว สวยนะ yes
ซื้อตั๋วรถไฟได้ไหม
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่สกายวอล์คของ
เขาค้อเพชรบูรณ์
เขาค้อเพชรบูรณ์
เรามาดูว่า
เดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟก่อนไหมหรือว่าเราจะไปเรือรถไฟก่อนหรือยังไง
ไปดูก่อนว่าเขาทำยังไงบ้าง
แล้วรูปสวยมาก
รูปอะไรไม่
เรานั่งรถไฟอะ
ไม่เอาอ่ะ
จะไปถึงต่ำแน่
อืม
รอหนูก่อนแป๊บนึงค่ะ
ดี
ตรงนี้ดีกว่าเราได้อยู่ใกล้กัน
โอเค เออ
เวลา
เอา จบแล้วจ้า
เกิดอะไรขึ้นลุง
ค่ะนั่งรถไฟนั่งนิ่งตัวตรงนะคะ ไม่เอนตัวไม่เอียงตัวเกิน
เออ เกือบสี่สิบห้าองศานะคะ
เออ นั่งเราตรงได้หวาน
โอเค อ๋อแต่อันนี้ อุ้ย อุ้ย เลี้ยวได้ด้วยอ่ะ <laughs> ดูทำหน้า เอา
รถไฟบ๊อบมาเที่ยวให้ฟังเฮีย อ๋อเขากลัวมันตก
โอเค
กลัวตกละ
โอเค <laughs> หน้าออกสื่อเนี่ย เออ <laughs> ดูชอบ
ถ่ายรูปถ่ายรูป มุมนู้นนะมุมที่ไม่เขียนว่าสุรินทร์ตรงป้ายแดงๆขาวๆเห็นไหม
เออเห็นเห็น
เออเออเออ สถานีรถไฟเขาค้อ เพลงตามเรา
ว้าว ปัก
เราต้องขึ้นสกายวอล์กนะ
มันวนแค่นี้เองอ่ะ มันวนแค่นี้เอง
แม่มันก็หนึ่งระยะทางหนึ่งกิโลปะ
พร้อมอย่าลืมสุรินทร์
เข่าคอไม่เห็นว่าเข่าคอ เร็ว
เออ ได้ได้ อ้าว อ้าว เฮ้ย ข้างล่างไปข้างล่างต่อมันบอกว่าหนึ่งเกือบหนึ่งกิโลอ่ะ ไปบนนี้
ไต้หวันมองกล้อง นี่ตรงนั้นจะจังเข่าคอพอดีเขาถ่ายได้อีกไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะซื้อไป
หลา หลาเฮ้ยสุรินทร์เนี่ย
ห้าสิบบาทหมดแล้ว
อันนี้มันสั้นนะ
สองรอบหรือเปล่า เป็นเป็นเพลง สองรอบ
เหรอ ก็คุ้มอยู่นะห้าสิบบาทสองรอบ ว้าว
สองรอบอะลดนะรอบละยี่สิบห้าบาท
เออเออเออ โอ้ แต่อีข้างล่างน่าจะรอบเดียวเพราะว่าไกล
สองรอบเท่าไหร่กัน
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่
ถ่ายอยู่เนี่ย
ต้องของอยู่เหรอได้วันเรากล้องลง
เออ ว่า เอ้า
พร้อมนะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอย่างนี้เอากล้องลงเราพร้อมกัน
ไหนวะ
หนึ่งมองนู้นหนึ่งสองสาม
เขาถ่ายเขาถ่ายเอาอุโมงค์
โอเค
โอ้ย เฮ้ยนี่ไงว่าถ่ายไหมเนี่ย กระเด็นไปทางนู้นเลยเด้อ จ้ะ ฉันก็มีไม้ฉันดีกว่าอีก
กูไปไหนกูก็เป็น feel ดาราเนาะ
จะห้านาทีแล้วเนี่ย
อันนี้ เอิงเอยไต้หวันเอ็นนั้นเอิงเอยอันนี้ไต้หวันไม่ยิงเกส เอิงเอยสวยนะ
เยี่ยมมาก ถึงแล้วนครสวรรค์
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เขาค้อ
โอเคทุกคน เราอยู่บนรถไฟ
อยู่กับป้ามุ่งเลยได้ไปเที่ยวบ่อย
คนเยอะมาก เฮ้ย ระวังล่ม
ก็อยู่ดีนะ
<laughs>
นั่งเสือกบนรถไฟแบบจริงอีกเนาะ
โอ้โห ก็ไกลอยู่นะ ฮัลโหล โอ้ยกว่าจะไปอ่ะ แล้ววิวเห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรไหมเนี่ย <laughs> ดูหน้า
ว่าท่านนี้คืออีหยัง นั่นคืออีหยังวะ
บนทางสวยๆมันอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่ารอก่อน เขาหนักท้ายแล้วเปล่า <laughs> ลาบูลาบู
อยู่อย่างนี้นะคะ
แล้วคือร่มใหญ่กว่าจะมา
บูบูเดี๋ยวหน้าตบ
ตอนนี้เราก็จะมุดแล้ว เลยอ่ะ
กับฮีโร่ไปไหมแม่
อ่อมแล้ว เออ เออ
มีโพนี่ไปยืนตรงนู้นเมื่อกี้
ไหนอะ โพนี่และของเพื่อน อ๋อ อยู่ให้ถ่ายรูป
ไม่ลง ไม่ลง
น้องถ่ายได้ไหม ถ่ายได้สองนาที เออ เออ รถไฟ ก่อนนะ ลาบูบู
ลากกันนะทาราบี
ลาก่อนนะ ลาก่อนนะ แค่เนี้ย หมดแล้ว
ต้องห้าสิบ แม่ซื้อเลยกรอบรูปหนูไม่ซื้อหรอกนะ
ไปซื้อแล้ว
ไปซื้อเขาสงสารเขา
เอาเหรอ ตอนนี้เราก็
ตอนนี้นะครับเราก็กลับแล้วตอนนี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราหลับ แล้วก็ขี่รถ มาสี่สิบกว่านาที ไม่ใช่ ตื่นจุดท่าศาสตร์อยู่ตรงนี้
เฮ้ย เดี๋ยวดูฝน
น่ารัก
ฝนตกเราต้องแวะหยุดก่อน
อืมฮึ
คืออะไรเนี่ย <laughs> มึงไม่พายเอาเท้าลาน้ำ
จริง
เราอยู่ที่
แก่งซอน
เมื่อไหร่จะถึงกิโลสักที
น่าจะสี่ทุ่มมึง
น้ำโอ้โห
ก็สดชื่นอ่ะ
น้ำยังเย็นอ่ะ
อืม
หนาว อะไรกันเนี่ย
โอ้ว้าว Amazing Thailand เดีย
เป็นคนสั่งมาแท้ๆติดแกมมาก งบนี้ เอิงเอยเลี้ยง
อืม
อืมเป็นไง ได้
สุด
ดีปะ
อร่อย
หลาด ตอนนี้
แล้วก็กลับมาวนลูปอยู่ที่เดิมแล้วนะคะ ก็ถึงหอบ้านบัณฑิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
<laughs> คืออะไร ตูดเป็นไงบ้าง
ปวดมากยิ่งกว่า ยิ่งกว่าที่ไหนอีก
ตังค์หมดไปเท่าไหร่ทริปนี้
สองพัน
คนละพันหารกัน